ร้องหน่อยเว้ย ลุกขึ้นมากระโดดด้วยกันได้ไหม คำที่ใครบอกกับฉันว่าไม่มีวันขึ้นไป และให้จำเอาไว้อย่าคิดให้ไกลเกินจริงฉันรู้ตัวดีก่อนที่ฉันจะก้าวเดินออกไปขอร้องสักทีพิสูจน์ตัวเองให้รู้ว่าแค่ไหนสูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ส่งเสียงมาหน่อย ฉันจะไม่ฟังเสียงหัวเราะนินทาใดๆ และจะไม่หวั่นไหวเชื่อใจตัวเองเท่านั้นต้องบินขึ้นไปแม้เป็นทางที่แสนอันตราย ฉันจะขึ้นไปแม้จะต้องพบเจอกับความตายสูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควัน จะข้ามไป ไม่เคยท้อ ไม่มีอะไรจะขวางเกินทางที่ไป ไม่ยอมให้ใครเหยียดหยามความฝันของหัวใจ จุดหมายปลายทางสุดท้ายที่ต้องเจอ จะดีจะเลวจะขอทำตามหัวใจ ทางชีวิตที่ฉันเลือกเดินไม่สนใคร แล้วฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงใน สักวัน สักวันสักวัน สักวัน สักวัน สามสองหนึ่งพร้อมกัน สามสองหนึ่ง สูงชันแค่ไหน จะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควัน จะข้ามไป ไม่เคยท้อ สูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ทางชีวิตที่ฉันเลือกเดินไม่สนใจ แล้วฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงใน สักวัน จะต้องไปถึงใน สักวัน สักวัน